เจ้าหน้าที่ฝากขังผู้เป็นน้องชายของกานต์อดีตภรรยาของเสกโลโซข้อหายาเสพติดพนักงานปราบปรามยาเสพติดได้นำตัวนายเดชอุดมแสงสายทิมผู้เป็นน้องชายของกานต์อดีตภรรยาของเสกโลโซขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรกคัดค้านการประกันตัว ยี่สิบแปด สิงหาคมเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกพนักงานสอบสวนปราบปรามยาเสพติดได้นำตัวนายเดชอุดมแสงสายทิมไปยังศาลอาญาเพื่อขออำนาจศาลอาญารัชดาฝากขังผลัดแรก สิบสอง วันพร้อมคัดค้านการประกันตัวหลังจากพนักงานสอบสวนทำการสอบปากคำเสร็จสิ้นก็ไปตรวจสอบตรวจค้นที่บ้านพักพบเครื่องกระสุนปืนยาไอจำนวนหนึ่งนำตัวนายเดชอุดมไปตรวจร่างกายเบื้องต้นก็พบว่าปัสสาวะสีม่วงและก็นำตัวไปฝากขังดังกล่าวทางด้านนางสาววิภากรสุขพิมายผู้เป็นพี่สาวก็จะเดินทางไปยื่นขอประกันตัวต่อไป
กี่โมงแล้วครับ